לבלבל, תפנק אותך בריגושים. 'Cause I'm a bitchy girl, bitchy, bitchy girl.
โอ้ยม่วนหลาย
נולדתי לשרוף, לבלות, להשתולל. 'Cause I'm a bitchy girl, bitchy, bitchy girl. גם אם אתה כזה גבי.
เอาไปเลยบ่
กราบสวัสดีนะครับผมชาว YouTube ทุกท่านนะครับ วันนี้ก็ พามาดูโครงบิ๊กจิ๋วนะนี่นะครับ ก็รื้อแบบทำใหม่ทุกอย่างนะครับ ซีลลงซีลล้อ โครงนี้ผมซื้อมา 3,800 นะครับ แบบ ซื้อมา 3,800 นะครับ พอเครื่องนี้ผมซื้อมา เครื่องผมซื้อมาก็น่าจะราวๆ227นะครับ ซ่อมก็ซ่อมอีก 2,000 นะ เครื่องตัวนี้ซ่อมหมด 2,000 นะครับ แล้วก็โครงนี้ตอนนี้ใช้งบไปแล้วก็ประมาณ 800 นะครับ ใช้งบ 800 ที่ซ่อมนะครับ อันนี้ตอนซื้อมานะครับ ก็เกียร์มันก็วิ่งปกติแหละครับแต่พอผมซ่อมเครื่องเสร็จนะครับ ผมไปลองเอาไปไถหน้าบ้านดูนะ แล้วก็ สาเหตุมันนะครับ เกิดไอเกียร์หนึ่งมันอะ เวลาตอนเราเดินตัวเปล่าครับไม่เป็นไรหรอก แต่พอรถมันหนักนะครับ มันดีดอะ มันจะดังปักปักเลยครับ เวลารถมันหนักอะ มันจะล้อมันจะชะงักทั้งสองข้างเลยนะ มันจะปักปักปักของมันนะครับ นี่ผมจะมาบอกสาเหตุนะครับ ที่มันเป็นแต่เกียร์หนึ่งนะ สาเหตุก็เป็นที่ตัวนี้นะครับ ตัวนี้ อันนี้เขาเรียกว่าอะไรนะ อันนี้เฟืองเกียร์หนึ่งนะครับ อันนี้เฟืองเกียร์หนึ่ง โอ้ยไม่ได้เก็บงานเลย อันนี้เขาเรียกเฟืองเกียร์ถอยนะครับ นี่ อันนี้มันสึกนะครับ ก็วิธีง่ายๆ ถ้าไม่ซื้อใหม่นะครับ เพราะว่าอะไรแพงมากครับ หายากเลย แถวบ้านผมไม่มีนะ มันก็ใช้การเจียวนะครับ ก็ไม่ค่อยสวยหรอก ก็มันอยู่ข้างในนะ ไม่มีใครดูหรอก <laughs> ให้แต่มันแบบหายดีดนะครับ เนี่ย <laughs> ก็สาเหตุจริง ๆ มันอยู่ที่อันนี้นะครับ เนี่ย เห็นไหมครับคุณผู้ชม มันสึกนะครับ ต้องเอาไปพอก นี่นะ ต้องเอาไปพอกนะครับ พอกแล้วก็ พอไอตัวนี้นะ ที่มันอยู่ตรงเนี้ย ตรงนี้มันก็เล่นตัวได้นะครับ พอตรงนี้มันเล่นตัวได้ มันโยกซ้ายขวาได้ แล้วมาเจอตัวนี้อีก โยกซ้ายขวาได้อีก ทีนี้ ปัญหามันเลยมาตกที่ตรงนี้นะครับ แล้วพอเฟืองตัวนี้มันล้มอ่ะ มันจะ ดีดทันทีเลยนะ ก็อารมณ์เหมือน บีบเลี้ยวของสยามเลยครับ แต่ว่ามันมาอยู่ที่เกียร์นะ ก็ไม่มีอะไรมากหรอก <coughs> ก็มีประมาณนี้แหละครับ ส่วนเพลาผมถอดไปพอกนะ ก็ซีลมันอันนี้ยังไม่ได้พอกเลย นี่นะครับ อันนี้มันก็สึกนะเนี่ย อันนี้ก็สึกทั้งสองอันเลย นะครับผมคลิปผมก็มีประมาณนี้แหละครับ ถ้าชอบฝากกดไลค์กดติดตามกันด้วยนะครับ สวัสดีครับ